สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องกีฬาที่มีชื่อว่า Poker กันนะครับสำหรับตอนแรกนะครับในประเทศเราเนี่ย Poker นะครับคือเป็นการพนัน แต่เหมือนว่าช่วงนี้ครับกำลังผลักดันให้ Poker นะครับเป็นกีฬาอย่างเต็มรูปแบบ Poker นะครับมันเป็นกีฬาจริงๆนะครับไม่ใช่พึ่งแค่เรื่องของดวง แต่มันยังเป็นเกมที่ตัดสินของกลยุทธ์ จิตวิทยาและการตัดสินใจครับ ผู้เล่นนะครับต้องอ่านความคิดของคู่ต่อสู้ คิดวิเคราะห์ไพ่แล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะครับ ในต่างประเทศนะครับมีการแข่งขันมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น World Series of Poker ครับที่มีเงินรางวัลมากกว่าล้านดอลลาร์เลยนะครับทุกคน อันดับแรกเลยนะครับศัพท์พื้นฐาน สาม สิ่งนะครับที่เราต้องรู้ไว้เลยใน Poker มันจะมี สาม อย่าง นั่นก็คือ hand hand ก็คือไพ่บนมือของเรานั่นเอง ที่จะใช้เล่นในทุกตา เขามักจะพูดกันว่า hand คุณดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ก็คือไพ่บนมือเรานั่นแหละครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือ deck deck นะครับก็คือสำรับไพ่ที่มีอยู่ ห้าสิบสอง ใบของ Poker มันคือไพ่ปกติเลยครับที่เอาไว้เล่นการพนันแต่ในเกม Poker นะครับก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ แต่เป็นการเล่นในรูปแบบของกีฬา ส่วนที่สองนะครับเรียกว่า pot pot ก็คือเงินเดิมพันกองกลางครับ ที่ทุกคนกำลังแย่งกันอยู่ มันเป็นมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตามความเข้มข้นของเกม ต่อมาครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับคำที่ใช้บ่อยบนโต๊ะ Poker นะครับ ที่ต้องเรียนรู้ไว้ เพราะว่าในทุกๆเกมดำเนินไปนะครับในทุกๆ hand เนี่ยจะได้ใช้คำพวกนี้อย่างแน่นอน ครับคำแรกเลยนะครับ ขอเสนอคำว่า fold fold ก็คือการหมอบไพ่ก็คือการยอมแพ้โยนไพ่ทิ้ง เหมือนกับว่าถ้า hand ในมือเรานะครับมันไม่ดีไม่สามารถที่จะสู้คนอื่นได้นะเราก็ fold ทิ้งไปโยนไพ่ทิ้งไป ต่อมานะนั่นก็คือ call call นะครับก็คือการเรียกเรียกตามไปครับ ก็อย่างเช่น คนก่อนหน้านี้นะครับเขาวางเงินเดิมพันมาที่ หนึ่งร้อย บาท เรานะครับก็มีหน้าที่ที่จะ call หรือ fold ถ้าเรา fold นะครับแล้วก็คือเราไม่สู้เราเชื่อว่าแบบว่าไพ่บนมือเขาดีทั้งที่ยังไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็ fold ทิ้งไปเพราะว่าไพ่ในมือเราเนี่ยมันไม่ดีไม่สามารถที่จะสู้ได้ก็คือ fold ไป แต่ถ้าเราเลือกที่จะ call นะครับ call ก็คือการวางเงินเดิมพันให้กับคนด้านหน้า แล้วก็วางเงินหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเท่ากับคนด้านหน้า แล้วเราก็ call ตามไป แบบนี้ครับเขาจะเรียกว่า call ต่อไปครับคือ raise raise นะครับก็คือการเกทับเอ่อเพิ่มเงินเดิมพันที่อยู่ตรงกลาง จะทำให้ทุกคนรอบวงนะครับที่เล่นกับเราเนี่ยคนต่อไป ต้องวางเงินเดิมพันเท่ากับเราที่ raise เข้ามาครับ เพื่อที่จะ call ตามไปดูประมาณนี้ครับ ต่อไปนั่นก็คือ check check นะครับก็ไว้ใช้กับ สมมุติว่าเราวางเงินเดิมพัน raise ไปแล้ว แล้วทุกคนเขาวางเงินเดิมพัน raise เท่ากัน เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นแล้วก็พูดถึง Poker นะครับให้เห็นภาพมากกว่าเดิม มันไม่ได้วัดแค่ว่าไพ่ดีหรือไม่ดีครับ แต่มันวัดว่าเราคิดเป็นแค่ไหน นัก Poker ที่มืออาชีพนะครับ เขาจะใช้สติมากกว่าอารมณ์ครับ การอ่านสถานการณ์ต่างๆ นานา มันคือการต่อสู้ มันคือการใช้สมองมากกว่ากำลัง วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ดูกันมาจนจบ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย